ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวชาวพุทธหรือว่าหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณจันทิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
ก็เรื่องราวของเรื่องเล่าชาวพุทธหรือเกี่ยวกับศาสนาพุทธที่คนไทยส่วนใหญ่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ 90% ก็นับถือศาสนาพุทธแต่ว่าทุกวันนี้ดูแล้วก็มีพวกผีผีสางๆอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พุทธมั่งแพะมั่งอะไรก็ไม่รู้ทีนี้วันนี้เราจะค่อยๆเล่าเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าสอนแต่เป็นสอนภาษาด้วยอุปมาอุปไมยบ้างสอนให้เห็นถึงความดีงามความไม่ดีงามอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปทำความดีก็ให้ทำวันนี้เรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟังก็น่าจะได้ทั้งหมดวันนี้เรื่องเดียวพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเทียบธรรมะที่เรานำมาปฏิบัตินำมาสวดนำมาท่องนำมาเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนอะไรรู้ไหมกับนิยพรเหมือนมหาสมุทร
ค่ะ
น้ำทะเลใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่กว่าทะเลใหญ่กว่าแม่น้ำทั้งหลายรวมกันยังไงก็ลงมหาสมุทรมหาไงยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นมหาสมุทรพระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบไว้หลายเรื่องหลายหัวข้อคิดน่าสนใจ เราก็จะอธิบายฟังเล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้เข้าใจพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบบอกมหาสมุทรเนี่ยมีความลาดลุ่มลึกลงไปตามลำดับฉันใด ธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นมีการศึกษาไปตามลำดับมีการกระทำตามลำดับมีการปฏิบัติตามลำดับไม่ใช่ว่าจะบรรลุพระอรหัตผลโดยตรง
ค่ะ
เป็นไงกันเนี่ยก่อนในหัวข้อธรรมะเหมือนมหาสมุทรคำว่าลาดลุ่มลึกลงไปตามลำดับเนี่ยก็เหมือนกับธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยหลายคนพอไปเริ่มศึกษาธรรมะกระโดดไปนู่นเลยขึ้นชั้นสูงเลยใช่ไหม
ค่ะ
จะไปบรรลุอรหัตผลเลยมันก็ไม่ได้สำหรับศาสนาพุทธพื้นๆก็คือต้องทำทานทานนี่เราทำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
กับยาพรทำได้ไหมทาน
ได้ค่ะ
ใส่บาตรบ้างแบ่งปันให้คนนู้นเนี่ยรักษาศีลเนี่ยทำได้ไหมใช่ไหมมันก็สูงขึ้นไปแล้วใช่ไหมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่อะไรต่างๆศีลแบบบ้านๆเราคือศีลห้านี่แหละนะเอาง่ายๆศีลห้า
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราทำทานรักษาศีลแล้วเนี่ยพอมันได้พื้นฐานดีแล้วเนี่ยบำเพ็ญภาวนาภาวนาเนี่ยก็จะเป็น2 step step ที่หนึ่งก็คือการที่เราทำกันส่วนใหญ่อะก็นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์เนี่ยก็คือภาวนาขั้นแรก เขาเรียกว่าสมถะต่อมาวิปัสสนาก็สูงขึ้นไปนิดนึงพิจารณาธรรมให้แตกให้ลึกให้ฉานแล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติ เห็นไหมเนี่ยลุ่มลึกไหมค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอยู่ๆกันเนี่ยพอทำทานก็ไม่ทำศีลก็ไม่รักษาจะไปนั่งภาวนาถึงนั่งหลับประโงกประเงกหัวโขกกับพื้นไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ่มลึกอ่ะจริงๆธรรมะพุทธเจ้าคำว่าลุ่มลึกของพระองค์ท่านท่านก็ตาม step ไปอ่ะการที่พรเคยได้ยินนี่ไหมมงคล38
ค่ะเคยได้ยินค่ะ
เนี่ยอาจารย์ก็เอามาออกในทีวีมั่งในรายการวิทยุมั่งหรือใน YouTube ของอาจารย์ก็ทำมาเร็วๆเนี้ยเราจะเห็นไหมว่ามงคลเนี่ยเริ่มจากไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาผู้ที่ควรบูชาเริ่มกลุ่มคนแล้วไม่คบคนพาลในขั้นแรกเลยเนี่ยโอ้สุดยอดนะกัญญาพร
สุดยอดเลยค่ะ
ถ้าเราคบคนพาลปุ๊บมันก็ไม่ต้องไปจิตสะอาดจิต
ค่ะ
หมดมลทินหรือว่าไปจิตสว่างโลดเลยถึง38เนี่ยจิตเกษมเนี่ยไปไม่ได้หรอกมันต้องค่อยๆไปใช่ไหมหรือว่าการที่พรทำงานอยากประสบความสำเร็จพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอยากสำเร็จก็เจริญอิทธิบาทสี่ทำอะไรฉันทะชอบงานบังกรชอบงานที่เราทำวิริยะอ้าวชอบแล้วแต่ไม่ทำมันจะสำเร็จไหมมันก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
วิริยะคือความภาคเพียรนะจิตตะอ้าวจิตใจจดจ่ออยู่กับงานงานฉันอะไรต่ออะไรเป็นยังไงหรือเปล่านะต่อมาสุดท้ายเลยวิมังสาฉันทวิริยะจิตตะวิมังสาวิมังสาคือตัวปัญญาตัวสอดส่องตัวตรวจตาตัวประเมินผลว่าที่เราทำไปนะมันสำเร็จแค่ไหนญี่ปุ่นก็ถึงจับอิทธิบาทสี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทำงาน QC ไงเคยได้ยินไหม QC
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมแต่ QC ของฝรั่งหรือญี่ปุ่นเขาใช้อะไร PDCA Planning Doing Checking แล้วก็ Action ก็คล้ายๆกันฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาใช่ไหมลาดลุ่มลึกทั้งนั้นแหละอ้าวการเยี่ยพรจะเอาเรื่องอะไรล่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เริ่มจากง่ายๆไปสู่ยากๆใช่ไหมพอยากขึ้นทำได้มันก็เหมือนได้คะแนนดีอ่ะเหมือนการเยี่ยพรก็ต้องเรียนม.ก่อนม.1 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ใช่ไหม
ค่ะ
พอยากขึ้นก็เรียนมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจบก็ได้ปริญญาตรีต่อไปก็โทแล้วก็เอกก็เหมือนกันการเยี่ยพรอยู่ๆขอเรียนด็อกเตอร์เลยได้ไหมมันไม่ได้หรอก
ไม่ได้ค่ะ
เหมือนกันธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยจำไว้เลยถ้าเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนามีแค่นี้รักษาศีลมันก็ไม่ไปทำชั่วโดยอัตโนมัติเนี่ยจริงป่ะนะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้ธรรมะมีความลาดลุ่มลึกไปดูธรรมะทุกชุดทุกองค์ประกอบเนี่ยจะลักษณะนี้พระพุทธองค์จึงบอกว่ามีความลาดลุ่มลึกตามลำดับหลักการปฏิบัติกว่าจะไปถึงพระอรหัตผลเนี่ยก็ต้องมา อย่างน้อยการที่พอก็ต้องได้อะไรก่อนรู้ไหมโสดาบันไม่ใช่โสดานะโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็อรหัตผลใช่ไหมอรหัตผลก็ยังเป็นอีกต้องกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาศาสนาพุทธไม่มีทางลัดบอกปิ้งเดียวมาฟังธรรมแล้วปิ้งเดียวแหมมันต้องสั่งสมบุญกันมาเหมือนยะสากุลบุตรใช่ไหมฟังพระพุทธเจ้าครั้งแรกปิ้งได้อะไรได้โสดาบันพออีกปิ้งหนึ่งก็ได้เป็นพระอรหันต์เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือธรรมะลุ่มลึกต่อมาพระมหาสมุทรอีกประการหนึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่ามหาสมุทรเนี่ยเต็มเปี่ยมอยู่เสมอไม่ล้นฝั่งถ้าล้นฝั่งเมื่อไหร่เป็นเรื่องเลยนะการเทียบบอลมหาสมุทรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาสังเกตไหมว่ามหาสมุทรในโลกเราเนี่ยแม่น้ำไม่ว่าอเมซอนแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำปิงวังโยมน่านแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่คงคาแม่น้ำทั้งห้าของอินเดียก็ลงมหาสมุทรไม่เห็นมันเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกมหาสมุทรเนี่ยเต็มเปี่ยมเสมอไม่ล้นฝั่งฉันใดสาวกทั้งหลายของเราก็ฉันนั้นนี่สาวกของเราคือของพระพุทธเจ้าไม่ล่วงสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตหมายความว่ายอมตายเพื่อรักษาธรรมความถูกต้องนะเสียเงินเพื่อรักษาอวัยวะเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตเสียชีวิตเพื่อรักษาธรรมะคือความถูกต้องนี่พระพุทธเจ้าบอกสาวกทั้งหลายเนี่ยไม่ล่วงสิกขาบทคือไม่ผิดศีลไม่ไปล่วงเกินไม่ไปอะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆนอกลู่นอกทางถ้านอกลู่นอกทางก็ไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วใช่ไหมไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะอย่าไปเรียกเลย <laughs> เพราะว่าเรื่อยเปื่อยนะถ้าสาวกแท้จริงของพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่าสาวกของเราไม่ล่วงสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเป็นไงสุดยอดไหม
ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ
อาจารย์จำได้มหาธรรมคันธีแม้แต่เขาไม่ได้ศาสนาพุทธเขาฮินดูไงเขาก็ไม่กินพวกเนื้อสัตว์ป่วยขึ้นมาทีนี้ทางเสนาบดีหรือว่าฝ่ายเสก็ต้องให้กินน้ำน้ำกระดูกนู่นกระดูกนี่อะไรมหาธรรมคันธีบอกยอมตายดีกว่าที่จะล่วงเกินที่ผิดสัจจะที่ตัวเองได้หายไว้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาธรรมะรักษาพระธรรมรักษาจิตใจเราให้แน่วแน่ได้รับรองคนดีผีช่วยเคยได้ยินไหมอุดวิดอุดวิดแล้วก็มีอะไรมาช่วยก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาถึงวาระนี้แล้วเปลี่ยนปีกันไปแล้วเราก็ดีใจกันพักหนึ่งเดี๋ยวก็เหมือนเดิมอะกินเหล้าเมายาแล้วก็มาทำงานสายอะไรต่างๆ <laughs> ขอเริ่มต้นใหม่ดีก็มันก็เริ่มต้นแบบนี้แหละแล้วพอเดี๋ยวพอกลางปีเก่าก็รอปีใหม่แล้วก็ฉลองกันทีแล้วก็กลับไปเหมือนเก่าอันนี้ใสอะไรต่ออะไรเหมือนเก่าใช่ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมชัดเจนหรือยัง
ค่ะ
ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ไปวอนอะไรกับใครไปห้อยสิ่งศักดิ์ตกศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดกันที่พอรู้จักเจ้าคุณนอไหม
รู้จักค่ะ
เจ้าคุณนอราชมานิตวัดเทพศิรินทร์
ค่ะ
ท่านเป็นนักเรียนจุฬารุ่นแรกเลยนะเมื่อก่อนเขาเรียกโรงเรียนข้าราชการพลเรือนไงตอนรุ่นแรกรู้สึกสอบได้ที่หนึ่งด้วยนะแล้วท่านก็มาเป็นทหารอยู่กับรัชกาลที่6แล้วตอนหลังพอรัชกาลที่6สอนในโค้ท่านก็บวชไงตอนแรกก็จะบวชธรรมดาตอนหลังก็ซาบซึ้งเลยก็บวชตลอดชีวิตท่านเป็นพระดังอยู่วัดเทพศิรินทร์ท่านก็มีคนไปให้ปลุกเสกพระอยู่เรื่อยวันหนึ่งท่านไปปลุกเสกอยู่แถวชลบุรีหรือไงไม่รู้เสร็จแล้วพอปลุกเสกเสร็จกันเนี่ยพอรู้ไหมท่านเจ้าคุณนอท่านก็ชี้ไปที่พระที่ท่านปลุกเสกอ่ะท่านบอกว่าไงรู้ไหมท่านบอกว่าพระทั้งหลายจะศักดิ์สิทธิ์ยังไงก็แล้วแต่สู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ <laughs> ท่านพูดอย่างนี้นะก็พระพุทธเจ้าบอกให้อะไรสำคัญที่สุดรู้ไหมให้ตังค์ป่ะให้เงินหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงชัดไหม
ชัดค่ะ
กันนี้พรเคยแปลกใจไหมอาจารย์หลักแก้วทำไมพูดว่าธรรมะชนะกันหรือว่าพระพุทธเจ้าทำไมพูดว่าธรรมะชนะการให้ทั้งปวงองคุลิมานฆ่าคนมาเท่าไหร่999ใช่ไหม
ค่ะ
พระเจ้าให้ธรรมะคำเดียวเนี่ยเราเนี่ยหยุดแล้วหยุดทำบาปหยุดฆ่าคนหยุดทำไม่ดีไม่ชอบทั้งหลายองคุลิมานปิ้งเลยนั่นแหละคือให้ธรรมะก็เปลี่ยนจากองคุลิมานเป็นสาวกจากสาวกเป็นพระอรหันต์เลยใช่ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตคนเยอะแยะเลยในสมัยพุทธกาลหรือปัจจุบันเนี่ยนักโทษเนี่ยตอนที่พอรู้ไหมอาจารย์ก็เคยเข้าไปในคุกนะแต่ไม่ได้ติดคุกนะเคยไปบรรยาย
ค่ะ
บางทีเขาฟังเรื่องซึ้งๆเนี่ยเขาก็มากอดเข้ามามีความรู้สึกระบายเลยต่อไปนี้เขาออกมาเขาจะเป็นคนดีอะไรต่างนี่คือธรรมะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ธรรมะนั่นแหละเปลี่ยนอะไรได้ถ้าเข้าถึงจริงอ่ะถ้าเข้าถึงไม่จริงก็เรียกธรรมะปะแป้งอ่ะเคยปะแป้งใช่ไหมตอนนี้พอน้ำมาไปหมดไหม
ไปหมดค่ะ
ธรรมะแบบปะแป้งลวกๆอ่ะไม่ค่อยได้เข้าจริงจังไม่ปฏิบัติจริงจังมีแต่รูปแบบอะไรก็ไม่รู้เพราะนั้นเนี่ยธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไม่ล้นฝั่งเหมือนมหาสมุทรนี่ข้อที่สองแล้วเป็นไงสำคัญเวลาที่พระเจ้าท่านเปรียบเทียบว่า
สำคัญค่ะ ค่ะ
อ้าวมาอีกข้อหนึ่งข้อที่สามพระพุทธเจ้าบอกมหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพเพราะคลื่นย่อมซัดเอาซากศพเข้าหาฝั่งให้ขึ้นบกฉันใดบุคคลผู้ทุศีลมีบาปธรรมมิใช่สมณะแต่ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะสงฆ์ย่อมไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้นโอ้โหพระเหลืองร้อนเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
โอ้อยู่ไม่ได้ <laughs> แค่พระเหลืองอยู่ไม่ได้บางคนบวชได้ไปนานไงบางคนจะบวชนานก็อยู่ไม่ได้เพราะอะไรพระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบเนี่ยไม่ใช่อาจารย์หลักแก้วมาเปรียบเทียบนะพระองค์ท่านเปรียบเทียบให้เลยว่าเหมือนมหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพเพราะอะไรเวลาคลื่นมันซัดเนี่ยดูก็ได้กายพรไม่ว่าปลาตายปูตายหรืออะไรไปทิ้งในทะเลคลื่นซัดมาไว้ชายฝั่งเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปดูลอยกระทงก็ได้เวลาลอยกระทงไปทิ้งตะลงทะเลเจ้าแม่ทางทะเลท่านก็ไม่เอาด้วย <laughs> คลื่นก็พัดมาที่ชายฝั่งเต็มไปหมดเลยนี่พระเจ้าเปรียบเทียบว่ามหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพเพราะคลื่น ย่อมซัดเอาซากศพเข้าหาฝั่งฉันใดบุคคลผู้ทุศีลทุศีลแปลว่าผิดศีลมีบาปธรรมมิใช่สมณะแต่ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะสมณะนี่แปลว่าผู้สงบสงฆ์ก็ย่อมไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้นสงฆ์นี่คือคณะสงฆ์นั่นแหละคำว่าสงฆ์เนี่ยนะเป็นคณะสมณะนี่แปลว่าผู้สงบเห็นหรือยังว่าใครถ้าไม่จริงเขาเรียกทองแท้ไม่กลัวไฟ ใช่ไหมถ้ามันเป็นทองแท้ๆจะไปกลัวอะไรมันก็ต้องอยู่ได้และอยู่อย่างมีความสุขเพราะว่าการที่เข้าหาศาสนาเนี่ยถ้าใครเข้าได้แม้จะเป็นพระก็ได้นะกันนิยพรไม่ต้องเป็นพระก็ได้สมมติกันนิยพรเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้ไหมว่าคนธรรมดาเนี่ยเป็นพระโสดาบันได้ไหมเป็นพระอริยะได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ก็โสดาบันไงนางวิสาขารู้จักไหม
ค่ะ
ในศาสนาพุทธนั่นน่ะได้โสดาบันได้อายุ7 ขวบยังมีลูกมีผัวมีลูกไม่รู้เท่าไหร่เลยเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อายุยืนด้วย
ค่ะ
ได้โสดาบันตั้งแต่เด็กๆอ่ะบางคนก็ได้สกิทาคามีอนาคามีก็ได้นี่แต่ว่าอรหัตผลไม่ได้พอได้แล้วต้องบวชทำไมบวชมันหนักรับไว้ไม่ไหว
ค่ะ
นะหลายคนสมัยก่อนพุทธกาลแล้วเกิดว่าใครที่ได้เป็นพระอรหัตผลแล้วเนี่ยพระเจ้าแนะนำให้บวชเลยอย่างยสกุลบุตรและเพื่อนๆเนี่ยพอได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็บวชเลยต้องบวชส่วนพวกโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีนะก็อยู่ได้แต่ก็อยู่แบบพวกนี้พ้นแล้วเขาเรียกว่าพ้นแล้วแต่อาจจะไม่พ้นทีเดียวแล้วอย่างโสดาบันก็ต้องเกิดอีกสัก 6-7 ชาติอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้เจ้าเอาสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยมาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็พึงมาสังวรไว้รู้ไว้ว่ามันเปรียบเทียบอย่างนี้นะอย่าไปผิดอย่าไปทำบาปทำผิดศีลเข้าพอผิดศีลแล้วเขาเรียกอะไรมือถือสากปากถือศีลเนี่ยเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
เนี่ยสรุปบทนี้เลยนี่แหละนะต่อไปหัวข้อที่4ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าแม่น้ำสายใหญ่ๆไหลไปถึงมหาสมุทรแล้วย่อมละนามและโคตรเดิมทั้งหมดโอ้โหหมดไหมจริงๆแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็คือการรวมตัวของปิงวังยมน่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอไหลออกมาจากนครสวรรค์ถ้าไป ทางชัยนาทก็เรียกว่าแม่น้ำเปลี่ยนชื่อไปอีกแม่น้ำแล้วแม่น้ำมะขามเฒ่าอะไรเงี้ยพอไปสุพรรณก็แม่น้ำสุพรรณพอไปนครปฐมก็แม่น้ำนครชัยศรีพอนครปฐมไปลงสมุทรสาครก็เรียกแม่น้ำท่าจีนลงทะเลไปไม่มีท่าจีนท่าไทยแล้วเห็นยัง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมาทางเจ้าพระยามาทางบ้านอาจารย์เนี่ยมาทางอ่างทองมาอยุธยาก็ยังเรียกเจ้าพระยาอยู่ทางบ้านอาจารย์สิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยเรียกแม่น้ำน้อยพอมาอยุธยาเรียกแม่น้ำใหญ่แล้วแม่น้ำเจ้าพระยาพอกรุงเทพผ่านสมุทรปราการออกทะเลจบไปแล้วไปทะเลเรียกแม่น้ำเจ้าพระยาไหมไม่เรียกละเขาเรียกอ่าวไทยไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่น้ำสายใหญ่ๆที่พระเจ้าบอกไหลลงมหาสมุทรแล้วเนี่ยย่อมละนามและโคตรเดิมทั้งหมดอันนี้ภาพเห็นชัดเลยนะทีนี้ดูพระเจ้าหมายความว่าไงหมายถึงว่าวรรณะทั้งสี่เหล่าที่ออกบวชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจัณฑาลพอออกบวชเป็นบรรพชิตแล้วคือบวชเป็นพระแล้วเนี่ย ย่อมละนามและโคตรเดิมเสีย ถึงความนับว่าสมณะสักยบุตรทั้งนั้นเรื่องนี้เราดูตัวอย่างก็ได้กันเทียพรตอนพระเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วกลับไป เยี่ยมที่บ้านคุณพ่อท่านคือพระราชบิดาท่านแล้วพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตไงคำว่าภิกขุเนี่ยแปลว่าผู้ขออยู่แล้วใช่ไหมก็ไปบิณฑบาตในเมืองพระเจ้าสุโธทนะเห็นแล้วก็โกรธไงบอกลูกเราเป็นถึงลูกกษัตริย์เนี่ยไปขอทานเขาได้ยังไงอย่างงู้นอย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่ใช่ลูกแล้วเราออกมาเป็นตระกูลของเราเนี่ยเป็นสมณะเป็นพระแล้วบวชเป็นพระเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยไปอีกส่วนหนึ่งแล้วนะออกบวชแล้วเป็นบรรพชิตแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับศากยวงศ์แล้วเนี่ยเห็นไหมขณะพระเจ้ายังบอกเราเนี่ยพ้นจากตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นสี่วรรณะไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์เป็นว่าก็ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยกันเยียปอดวรรณะอะไรส่วนใหญ่วรรณะพราหมณ์นั้นแหละใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
พวกพราหมณ์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอะไรต่างเนี่ยพวกนั้นมาจากพราหมณ์นั่นแหละศาสนาพราหมณ์แต่อาจจะต่างวรรณะก็มีหลายคนต่างวรรณะแต่พอบวชแล้วก็คือละทิ้งซึ่งวรรณะก็เหมือนเราอะกันเยียพรเราเห็นว่าผู้ชายเวลาบวชแล้วพระก็ต้องตั้งชื่อใหม่อะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อทางภาษาบาลีกันนู่นอย่างอาจารย์ละแก้วบวชก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นอาจจะเป็นอมโลภิกขุอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาชื่อตามนามสกุลอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ตั้งชื่อใหม่เท่านั้นเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยพระเจ้าท่านเปรียบเทียบอันนี้ทำให้เรามองเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงใช้ธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่าเมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยก็ไม่มีนามสกุลไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ก็พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์นะวรรณกษัตริย์ยังต้องออกมาเดินบิณฑบาตอ่ะใช่ไหมกับพี่พรลองคิดดู
ใช่ค่ะ
พ่อก็ทำใจไม่ได้แต่ตอนหลังพอพระพุทธเจ้าอธิบายพ่อท่านก็ทำใจได้ราชบิดาก็ทำใจได้สุดท้ายก่อนจะสวรรคตท่านเป็นพระอรหันต์นะแสดงว่าเป็นลูกกตัญญูแหละพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วยังกตัญญูต่อพระราชมารดาคือขึ้นไป3 เดือนเนี่ยใช่ไหมเข้าพรรษาไปโปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์นู่นเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราทำบุญตักบาตรเทโวอะไรนั่นแหละพอตักบาตรเทโวแล้วก็มีพญานาคพ่นไฟที่หนองคายนู่น <laughs> ใช่ไหมนี่ก็คือที่สี่ต่อไปตัวอย่างที่ห้าที่พระเจ้าเปรียบเทียบไว้พระเจ้าบอกว่าแม่น้ำทุกสายไหลลงสู่มหาสมุทรและสายฝนจากอากาศตกลงสู่มหาสมุทรมหาสมุทรก็ไม่ได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็มเพราะน้ำนั้นฉันใดแม้ภิกษุเป็นอันมากจะปรินิพพานด้วย อนุปาทิเศษนิพพานธาตุหรือนิพพานธาตุก็มิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็มด้วยภิกษุนั้นพูดง่ายๆว่าไม่มีเต็มเหมือนกับกันเยียพรมีบุญเนี่ยมีเงินเดือนเยอะใช้ไปเดี๋ยวดอกมันก็มาทบต้นอีกดอกมันก็มาทบต้นอีกอย่างของพระเจ้าเนี่ยอ้าวคนนี้สึกเหรอแต่ส่วนมากสมัยก่อนพอเป็นพระอรหันต์แล้วเขาจะไม่สึกละพออยู่กับพระเจ้าส่วนใหญ่ก็พระอรหันต์เป็นพันเนี่ยใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยแต่ที่ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็ไม่แน่ยัง แหว่งแหว่งอยู่ก็อาจจะต้องสึกไปประกอบอาชีพได้มีเยอะแยะไปอย่างคนไทยเราก็บวชบวชบวชตามวาระเนี่ย3 เดือนออกหรือว่า15 วันข้าราชการหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่พระเจ้าบอกว่าน้ำเนี่ยทะเลของพระองค์ท่านหรือพระในสมัยก่อนเนี่ยท่านบอกว่ายังไงก็ไม่พร่องเพราะเสร็จแล้วแม้จะนิพพานไปแล้วปรินิพพานไปแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีผู้ที่มาใหม่อยู่เรื่อยๆมาบวชอยู่เรื่อยๆทุกวันนี้ก็ไม่พร่องใช่ไหมการนิยบอลถ้าเปรียบเทียบถึงปัจจุบันนะ
ค่ะ
ก็ยังมีผู้ที่มาบวชอยู่เรื่อยแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศอินเดียเนี่ยมันไปทั่วโลกแล้วนะฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาเอาไปกินหมดแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อมาประการที่6พระพุทธเจ้าบอกว่า มหาสมุทรมีรสชาติรสเดียวคือรสเค็มธรรมะมีรสอะไรอ่ะมหาสมุทรมีรสเค็มฉันใดธรรมวินัยนี้ก็มีรสเดียวคือรสวิมุตติรสแปลว่าอะไร วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น รสเดียวเลยถ้าเกลือเค็มธรรมวินัยนี้ก็คือความหลุดพ้นคือเป้าหมายคือนิพพานคือเป็นพระอรหัตผลหรือว่าสูงสุดของศาสนาพุทธเนี่ยโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหัตผลนี่แหละคือวิมุตติวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นนะวิมุตติรสรสเดียวรสอื่นไม่ใช่พระพุทธเจ้ามีรสเดียวเลยทะเลก็มีรสเดียวรสเค็มเคยเห็นทะเลหวานไหมล่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่มี นะทะเลเปรี้ยวทะเลจืดทะเลอะไรไม่มีเค็มอย่างเดียวเหมือนเกลือมีรสเค็มเพราะฉะนั้นธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าก็มีรสเดียวคือวิมุตติรส ประการที่7มหาสมุทรมีรัตนะมากมายฉันใดธรรมวินัยนี้ก็มีรัตนะมากมายหลายชนิดเยอะไหมรัตนะของพระพุทธเจ้าคืออะไรก็คือสติปัฏฐานสี่นะอิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าอะไรมรรคอันมีองค์แปดคือธรรมะดีๆทั้งหลายเนี่ยมันเป็นรัตนะรัตนะแห่งปัญญามหาสมุทรมีรัตนะมีแก้วแหวนเงินทองมีอะไรต่ออะไรในมหาสมุทรเยอะแยะไปหมดแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่มีธรรมะของพระองค์ท่านธรรมะในมหาสมุทรก็คือแก้วแหวนเงินทองเอามาก็เป็นเงินเงินทองทองอ่ะจริงป่ะ
จริงค่ะ
หรือสวยงามผู้หญิงก็เอามุกมาทำตุ้มหูเป็นกำไลเป็นสร้อยคอแต่ว่าธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านั้นสุดยอดจริงๆหลายชนิดชอบตัวไหนชอบเรื่องไหนก็ปฏิบัติตามนั้นก็จะเห็นไหมว่าเรื่องราวที่เอามาเปรียบเทียบให้ฟังอีกสักประการสุดท้ายนะฮะมหาสมุทรเป็นที่พำนักของสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆพวกนาคแต่ว่านาคมีจริงแหละใช่ไหม
ค่ะ
พวกอสูรคนธรรพ์พวกนี้ฉันใดธรรมวินัยก็เป็นที่พำนักแห่งสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ4ประการคือใครโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์เป็นไง 7-8 ประการนี้ก็เอามาฝากกันเป็นข้อคิดสะกิดใจในยามนี้เริ่มต้นของปีจะได้น้อมนำความสงบร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ตัวเรานะ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุย ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เราได้รับฟังกันนั่นเองค่ะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
นี้ชีวิตช่วยเหลือ เสียงต้องการเร็ว เสียงนี้ไม่ได้ยินเสียงอยากให้ฟังชีวิตของ รักของใครคนป่วยฉุกเฉินสาย69ให้ทางชีวิตด้วยความปรารถนากองทัพ
กองทัพเชิญชวนกำครัว ร่วมโครงการไทยร้อยภัยโควิดโลหิตราชกุศลเกียรติเราอยู่หัวกาดวันเฉลิมาบานทหารพยาบาลของรัฐทั่วประเทศนี้จนกรกฎาคม 560 ให้เลือกสู้ภัย